สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันช่วงเย็นๆนะครับ
โน่สเลงไหม
ก็ ซ่อมรถครับ ไม่ใช่เกี่ยวจนเย็นนะ
สมรสจนเย็นครับ
ซ่อมรถจนเย็น ตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ เนี่ยเกี่ยวมาดีๆครับ ท้องฟาง มีปัญหา นี่ครับ ท้องฟางมันสึกนะครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้เปลี่ยนนะตัวนี้ ฟางมันกินนะครับ กินแล้วมันบางมันทะลุ แล้วใบตบฟางมันก็ตีขึ้นมาครับ เนี่ยเหล็ก เป็นแผ่นเลสหนาๆเลยครับหนามากนะ ยังทะลุได้นะครับ รอบแรกตัวนี้นะครับตัวนี้เปิดมาก่อน ตัวนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ ตัดออกครับเนี่ยตัดออก ตัดออกได้ก็เกี่ยวอีกประมาณสิบกว่าไร่ครับแผ่นใหญ่เลยทีนี้ ตอนนี้ก็กำลังเอาชิ้นส่วนที่เหลือออกมาครับ เดี๋ยวจะเอาออกก่อนนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่คงใช้เวลาอีกนาน เอาส่วนที่เหลือออกมาแล้วก็ใช้งานต่อครับ ถ้าจะถอดใส่อันใหม่มันนานครับมันต้องรื้อชุดตู้ออก เพราะว่าแผ่นตัวนี้มันจะอยู่ใต้นะครับเป็นท้องฟาง เอา จอดได้อีกชิ้นแล้วครับ โอ้ หมดยัง
ยัง
ยังไม่หมดอีกโอ้โห
บาดมือด้วยครับ
นี่ครับอีกชิ้นนะ เนี่ย ชิ้นส่วนมัน
ครับ เงินตบเลย
เอาบาดมือด้วยครับ ระวังระวัง เมื่อเช้าผมก็โดนนี่ครับ เลดบาด
ปานุตนามัน
นี่ดู นี่ครับ ต้องระวังดีๆครับทำงานกับเหล็กนะ
วู้กันได้
มีแต่ชิ้นส่วนมีแต่เหล็กครับต้องระวังดีๆ
แทงโน่โน่แทงตึง
เอาอยู่ใจโม อ๋อหลุดแล้วครับชิ้นสุดท้ายโอ้โห สุดยอดเลยครับแชมป์ดูครับ เพื่อความทุ่มเทนะ หลุดแล้วครับชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้โห นี่ครับ
ด้วยเจ็บ
ท้องฟาง
นะ วาบมาเลยวะหมดแล้ว
ดูครับ
มือเลย
โล่งแล้วครับ มุนดูมุนดูติดอะไรอีกไหม
เออลูกชิ้นคอนคอนได้เปิดเลยนะ
ไม่ติดแล้วครับ ไม่ติดแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้แบบนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้างานแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเสร็จงานเดี๋ยวซื้อมาใส่ให้คืน เนี่ย เราต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ